สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะพวกเราช่อง
ช่องแคบ
ช่องแคบ
ช่องแคบ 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 ช่องแคบ
ช่องแคบ
ช่องแคบ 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 อี พี ที่แล้วก็กู อี พี นี้ก็กู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือเปิดกลางฝนก็คือ ยังไม่มี
ไหนบอกวันนี้เราจะทำอะไร
นี่นะคะ มันเป็นคลิป special ให้กับ
จูเนียร์
จูเนียร์
นายร้อยคนเดียวของกลุ่มผู้ชายคนเดียว ที่มี
ว่าที่ทหารอากาศ
ถูกต้องว่าที่ทหารมึงมันเริ่มตักอะไรจริงๆว่ะ
เป็นนายร้อยคนเดียวของกลุ่มนะคะ วันนี้วันที่สิบแปด
แต่
กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ปะ
ใช่ใช่
เป็นวันเกิดของจูเนียร์ชื่อจริงชื่ออะไร
นายทักษดลคนฟู เย้
ยาย อายุสิบแปดแล้ว
อายุสิบแปดครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อย่า
นี่เดี๋ยวกูส่งให้นางอีกเลยลูกเนี่ย
ไม่ว่าห้อยอยู่เนี้ยห้อยก่อห้อยคอ
ข้อเนี้ยกูอยากให้มันเป็นโค้งเนี้ย
โอเค อันเนี้ยได้ยังถ่ายยัง
มันมีจออะไร
เหมือนกันในซีเราเนี่ย
โอ้ยอันนี้อย่าพูดอันนี้สำคัญที่สุด
อันนี้สำคัญที่สุด
อย่าอย่าไว้ข้างบนเท่านั้น
กูว่าเราทำได้เว้ย
ก่อนค่ะตู้สะอาดไหม เกิดอะไรขึ้น ไปล้างมือเปล่า คัตเตอร์บาทเจอคนคัตเตอร์บาท อย่าลงทุนเพื่อรูปนี้เลยนะเว้ยจูเนียร์
บอกตะกี้มันเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเพราะตะกี้กูถึงอย่างนี้แล้วมัน
ลงทุนเพราะรูปเยี่ยนี่
ไปเอากระดาษทำยังไงนะทำยังไงนะ
ไม่ไม่คือกระดาษมันปลิว
นี่นะ
อ๋อ
ไอ้ฟ้ากำลังไอ้ฟ้าก็ reflex เร็วไง reflex เร็วแต่มือถือกันไกลอยู่
อ๋อรีบไปเร็ว อ๋อ
แล้วกูก็เร็วตามแล้วกูก็
รูปไหนโชว์หน่อย
เราต้องเออ
ถ้ามีอะไรทำจากช่องแคบขึ้นมาถ่ายนะเพื่อนช่องแคบ special
คือไม่ไว้ใจกู เฮ้ยบางอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิ อ๋อบางบางบาง
มาเราไม่แปะเข้ามาในนี้ไม่งั้นน่ะมามาเพื่อนะ
ช็อก
ติดกาวไปแล้ว ปกติเขาทำแนวนอนกันอ่ะไม่มีใครทำแนวตั้งอ่ะลูกกูเนี่ย
โอเคพวกกูผิดเอง
ไอ้หัวไอจูเนี่ยแนวนอนไม่ได้นะ แต่มันตั้งได้แล้วไหนเอามานี่
ได้ได้อยู่ได้
ไม่นอนอีกไม่แต่แต่ถ้าเอานอนอ่ะมึงจะได้ใส่รูปเยอะขึ้นเลย
แขวนได้ ถึงเนี่ย
กูฉีดแบบพยักมาแล้วเพื่อน
มาโดนบ่อยเกิน
ไอ layer หนึ่งเอาใหม่
layer หนึ่งนะครับ layer หนึ่งมีเม มีนั่งรถ มีหัวใจ มีหลิว มีอีอีสองรูปนี้
ก็อันนี้ได้ปะ อันนี้ layer สองโอเค
อันนี้ layer สาม เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มัน
อันนี้ด้วย
คุยเอ้ยคุย
อ้าวแล้วตรงนี้คืออะไร
คุยคุย
หลิว
แล้วเป็นรูปเดียวที่ขาวได้ไหม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยคือมึงใหญ่มากคือใคร
ไม่ได้บังมาแม่บัง
ใครเห็นก็นึกว่าเมียหลวง
เฮ้ยมึงอยากให้เข้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกูอย่าบังกูอย่าบังกู
อย่าแซะแบบนั้นเดี๋ยวก่อน
โอ้โหอย่าบังกูแล้วดูหน้ามึง ดูหน้ามึงบอกอย่าบังกู
คนเดียวที่ปีนออก ก็มึงได้ซีไปแล้ว
มึงหยุดโวยวาย
ซ้ายบนไอ้เหี้ยหน้าขนาดนั้นอ่ะ
โทษนะ
ได้รางวัลชนะเลิศ
หัวหน้าฝ่าย
อนุบาลสาม
อยู่นี่ค่ะ
นี่หัวหน้าฝ่ายศิลป์เก่า
อนุบาลสามเลยนะเว้ย
รางวัลทำข้าว คือตอนนี้คือมึงจะเคลมมึงจะบัฟคันบัฟอันนี้แล้วบัฟ
อย่างนี้
เคลมคะแนนแล้ว
ไอ้เหี้ยรางวัลตอนอนุบาลหนึ่งก็นับ
ได้แล้วใช่ไหม
นกอีกละ
Two thousand years later.
นี่เมียหลวง อันนี้เมียใหม่
กรอบมันไม่ได้ปิดนะ
อันนี้ชู้อันนี้ชู้แต่อันเนี้ยเมียเก็บ
อันนี้เมียเด็กด้วยเนี่ย
ไอ้
อันนี้เมียเวลาออกไปเที่ยว
นี่เอาเอาไว้ออกไปเที่ยว
อันนี้เด็กเด็กเด็กเอ็น
อันนี้เด็กไม่ไม่อันนี้เด็กเอ็นดิเนี่ย
เด็กเอ็นที่เลี้ยงไว้รู้สึกว่ามันแบบจากที่เราคิดว่าแบบมันต้องเป็นของทางใจอะอะไรก็ที่มันเกี่ยวทางใจ ตอนแรกกูคิดว่าเราอะจะไปถ่ายถ่ายตู้กันทุกคนเลยเราให้มัน
แต่เราทำ
แต่เราแต่เราไปไม่ได้ไงเราไม่สามารถรวมตัวกันได้พร้อมกันสิบสองคน
ให้จูเนียร์เข้าค่ายด้วยไหมเผื่อแบบเพื่อนจูเนียร์เห็นแล้วแบบให้เลือกสรร
โอ๊ยให้เลือกสรร
ดูหน้าเพื่อนลิฟไม่ได้ทานเนี่ยมันกูว่ามันจะต้องน่าจะวิดพื้นประมาณห้าพันรอบจะได้ที่แรกเลยนะ
เป้าหมายหลักนะ
นี่นี่นี่
ไม่ได้เพราะให้จู
แฟนมึงเหรอ
ผัว
อันนี้แฟนเก่า แฟนเก่ามารวมตัวทำให้กันเนี่ย
ไม่และประเด็นแล้วก็บอกว่า เอ้าจูนสิบสองเหรอ
แล้วมีแต่เพื่อนผู้หญิงนะประเด็น
เออนางสิบสองนี่หว่า
น่าอยากใส่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ปาดอยู่ดีเพื่อน
มาต้องร้อง
ปากกูว่าเราต้องไปแคะขี้หูกันหน่อยเนี่ย
มึงเอเชียเมื่อกี้พูดดังมากดังกว่ากูอีกมันเหมือนคนพูด
กูกูว่า
ไม่ได้พูดดังเว้ยคนอื่นใครพูดเบา
เราไม่ผิด
ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วกูรู้ท่ามกลางสภาพอากาศ แต่พวกเราก็ยังยังสามารถนะคะ
เรียนน้ำท่วมโรงเรียนน้ำท่วม
มือสวยมากตอนเข้ากรอบเราคือสวยมาก
สวยมากจูเนียร์กูบอกเลยว่าสวยมาก
ทุกคนพยายามช่วยกันทำมาตั้งแต่ขั้นตอนแรก
อีนี่ตากล้องจะตก
คือแบบว่าในคลิปได้ยินไหมก่อน
เออ คนนี้เศร้าซึม คนนี้เศร้าซึม คนนี้ คนนี้อะไรอ่ะ ส่วนคนนี้นะคะ คือคนที่ โอ๊ย คนนี้คือคนที่กำลังเครียดเรื่องเงิน ช่องแคบช่องแคบ ระหว่างรอจูเนียร์มา คนไทยทำอะไร นะคะเรากำลัง โอ๊ยร่มบางมึง ลุยฝน ฝนตกหนักชิบหาย ในกล้องอาจจะยังไม่เห็นแต่ตอนแรกคือฝนตกหนักมาก เราจะไปซื้อ ไปซื้อไปซื้อหอยอะไรนะมึง
ซื้อเค้กค่ะ
<laughs> ไปซื้อเค้ก
งงมึงลืมเขาว่าเค้กได้ไงเอ่ย
ไปซื้อเค้กให้จูเนียร์นะ ตอนนี้ก็คือทำของขวัญเสร็จแล้วเหลือแค่ไปซื้อเค้ก
คือแบบคือคือเนี่ยกูไม่เคยทำอะไรเพื่อใครขนาดนี้มาก่อน
จริงมึงมึงต้องภูมิใจนะเว้ย
ผัวกูก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย แบบ
งานกระบี่กูต้องได้ไปนะ
มึงมึงอยู่กี่มันอยู่กี่ปีแล้วเจ็ดปีไปทีทีละสองคนนะ
เออไปอยู่ที่ไปไปงานกระบี่ทีละสองคน
ทีละสองคน
กลุ่มมี ทั้งหมดผู้หญิงมีสิบสองสิบสองมึงเป็นคนที่สิบสามแล้วจูเนียร์มึงเอาไปปีละสองคนนะเว้ย
สิบสองงานสิบสอง แล้วกูลงมาทำไมวะ
เออ แล้วมึงจะขึ้นมายังไง น้ำนองสัตว์ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเค้กนะคะ คือมาถึงร้านแล้วค่ะ เป็นใจนะคะ เอาเป็นปฏิทินแทน เพราะมันน่ารัก
วัน วันนี้
นี่ผลงานเราเสร็จแล้วทุกคนสวยไหม
ตอนนี้นะคะกำลังจะเซอร์ไพรส์วันเกิดจูเนียร์ เซอร์ไพรส์วันเกิดจูเนียร์กัน เราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง แต่อุ้ยมันสูงไม่ได้อันนี้คืออิ่มเอมค่ะ คือขมิ้นค่ะ อันนี้คือเจ้าของ iPad ค่ะ อันนั้นคือ
ไม่ไม่เอามือเช็ดเอามือเช็ดมันอันนี้ไว้
อืมนี่นะคะ
นี่อย่างนี้
อุ้ยดีขึ้นเยอะเลย นี่นะคะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนคุณเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะ ภารกิจลับของจักรวาลจริงจังเคมียังไม่เคยอ่านเท่านี้เลยค่ะ ภารกิจคืออะไรคะแม่แดง
เครียดกูเครียดมันกูหามันอยู่
มันมันอยู่หลังเรียนตอนแหลพวกกูปะเนี่ย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มีใครถ่ายเบื้องหลังไหมมึง
นี่นี่
ขอให้ทุกคนเป็นมหาลัยแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พระเอกอันนี้น่าจะเท่สุดละในรูปนี้ แล้วก็
พูดดังๆพูดดัง
อันนี้น่าจะอ๋ออันนี้ถ่ายกับเมย์ตอนไปติวให้หยาดทิพย์ที่สตาร์บัควันก่อน อันนี้ถ่ายกับโอปอตอน ตอนกลับมาครั้งแรกอันนี้ อันนี้ตอนกินหยวนกินหยวนเสร็จ ถ่ายรูปกันน้ำแล้วก็เดินไปเซ็นทรัล ไอ้เรื่องนี้ถ่ายตอนไหนวะ
ๆอุ้ยไม่มา
แล้วนึงไปหวัดดีแม่ก่อน
โอปอโอปอมาเล่าต่อ
เอาเอาที่จำได้ก่อนนะ
อ่าฮะ
อันนี้ ถ่ายตอนไปสงกรานต์วันไหล
ชี้ด้วยชี้ด้วยอะไร
วันไหลสงกรานต์ที่เซ็นทรัล อันนี้แดกเหล้าร้องไห้ไม่รู้ร้องไห้ทำไมเหมือนกันแต่ร้องไห้เยอะมากเลยเนี่ย เยอะเยอะจริงอันเนี้ยอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็รับรับรับ
อันนี้คืออีสีนะเผื่อทุกคนไม่รู้
อันนี้เป็นสมศรี
สมศรีนะ
สมศรีน่าจะภูมิใจกว่าแม่กูอะ
เนาะ
ต่อนี้ก็คือรับประทานสุราเป็นอาจินอยู่แล้วอันนี้แล้วก็ อันนี้ถ่ายกับพลอยหน้าโรงหนัง ตอนที่เดินเดินจากเดินจากตรงนี้ใช่แล้วก็ไปโรงหนัง ถ่ายรูปอันนี้ แล้วก็รูปนี้ด้วยถ่ายกับต้นหลิว
นี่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 
อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ แล้วรูปนี้ตรงตรงไหน
จริงๆมีสามคนเว้ยแต่ไม่รู้จะเอามึงไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้ว่าพลอยไว้ตรงไหนก็เลยแปะหน้าใครไม่รู้อยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
เออให้เป็นรูปคู่มึงกับขมิ้น
แล้วก็อันนี้ตอนที่เรียนอยู่อันนี้ยังสอบไม่ติดอันนี้ยังสอบไม่ติด เรียนอยู่แล้วก็มาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ด้วยกัน อันนี้อยู่ม ห้าป่ะห้าหกนะ นี่ทำงานกลุ่มครั้งแรก ของ
กันนภัทร
เออกันนภัทร หมดยังวะ หมดแล้ว อันนี้รูปนี้จำไม่ได้ถ่ายตอนไหน
นี่
สมัยมึงอ้วนอ่ะ
เออ สมัยแบบเด็กมาก
เออสมัยอ้วนก็ได้นี่สมัยอ้วน อันนี้กินหยวนครั้งแรกสองร้อยกว่าบาท กินไม่หมดด้วย
อันนี้ไปเที่ยวไหม
ภาพความประทับใจ
อ๋อแล้วก็อันนี้ไปเดินถนนคนเดินวัฒนธรรม
ใช่
น่ารักมาก
เป็นไง ซึ้ง
ซึ้งเลย
ประทับใจ น้ำตาไหลดิ
อันนี้คือเริ่มไม่จริงจัง
เออ
ไม่จริงใจอ่ะ
เออ ไม่จริงใจอ่ะ
จริงใจจริงใจน่ารักมากรักเพื่อนมาก
เฮ้ยจูเนียร์รูปคู่มึงถ่ายตอนไหนนะถ่ายได้ปะ
ไหนวะ
นี่รูปนี้ที่เป็นสามคนอ่ะ
มันไม่เต็มรูปมันดูไม่ออกอะ
วันที่มึงใส่ชุดอันนั้นอะ
กวางชุดกวาง
อ๋อซันตาคลอสนะวันปีใหม่นะ
ครับผมเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโรงเรียนครับสำหรับวันนี้ช่องแคบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่องแคบ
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 ช่องแคบ ช่องแคบ
ช่องแคบ